แขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้เป็นทั้งดีเจเป็นนักแสดงมากความสามารถเขามีสีผมเป็นเอกลักษณ์มากค่ะคุณผู้ชมค่ะความจริงไม่เห็นหน้าเห็นแต่สีผมก็รู้แล้วว่าเป็นใคร ดิฉันอยากให้ทุกคนได้รู้จักชีวิตเขาให้มากขึ้นเขาจะมาคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิสมพรค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีฮะ
เชิญนั่ง
สวัสดีครับ
แหมไม่ยิงเปี้ยงด้วยอ่ะ อ่า
เที่ยงอ่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณฮะ
อุ้ยดิฉันไม่เคยรู้อ่ะว่าชื่อคุณชื่อธนวัฒน์ประสิทธิสมพร
ไม่ค่อยเอ่ยชื่อจริง เพราะมันดูแมนไป
อ๋อ แมนมาก เฮ้ยธนวัฒน์วันนี้นายเป็นไงวะเออ วันนี้นุ้ยไม่มาแฉใครนะคะนุ้ยจะโดนแฉค่ะ นุ้ยนอกจากเป็นดีเจนะคะคุณนุ้ยยังรูดเสาเก่งด้วยค่ะ
สู้พี่แม่ไม่ได้หรอกมั้งก็เล่นก็
โอ้ยนุ้ยเธอทำได้ถึงขั้นนี้เลยเหรอ
ก็ห้อยหัวหน่อยอะไรหน่อยครับพี่
อันนี้คือภาพตอนคอนเสิร์ต
ดีเจ on stage ฮะ
อะไรมันเข้าสิงให้เราได้ทำขนาดนี้นุ้ย พี่ชอตบังคับเราเหรอหรือยังไงพี่ชอตบอกไม่ทำนุ้ยเธอโดนไล่ออกเหรอหรืออะไร
ไม่มีใครบังคับเราไปบังคับเขา
เหรอว่า
พี่แม่คือประเด็นคืออย่างนี้ฮะในโชว์เนี้ยใน part ของนุ้ยเนี่ยจะมีนุ้ยบุ๊กโกะพี่เอกกี้สามคน
เออ เออ อ่ะโอ้โหแรงทุกคนน่ะ
ใช่แล้วปรากฏว่าเพลงที่เลือกต่างคนก็อาจจะต่างเลือกทีมงานก็ช่วยกันเลือกมาแล้วทำให้โป๊ะให้ได้สามคนให้อยู่ในในโชว์เดียวกัน
เออ
แต่ปรากฏว่า นุ้ยเป็นคนไปซ้อมร้อง
อ่า
แล้วนุ้ยด้านทะลึ่งไปร้องขออีกสองคนที่เหลือด้วย
อ้าว
แล้วปรากฏว่าพอเราร้องจบสามเพลงปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าทำไมเพลงเราอ่ะมันดูจังหวะมันไม่แบบบีบมันไม่ dance เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ
ไม่เร้ากว่าคนอื่นเลย
ไม่เราเลยก็เลยบอกว่าพี่ต้องมีอะไรสักอย่างละ
อ่าอ่า
ทำอะไรดีเขาก็บอกว่า
เออทำอะไร
ทำอะไรดีนุ้ยจะแบบโหนเสาเป็นไหม
อ๋อให้โหนเสา
ให้โหนเสาให้ลูดเสาน้องก็บอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
ไม่เคย
ก็เลยไปเรียน
อ๋อมันเกิดจากตรงนั้น
เขาส่งไปเรียนฮะ
แล้วทุกวันนี้ยังเรียนอยู่ไหม
ทุกวันนี้ก็จะไปบ้างเพราะว่าสนิทกับคุณครูที่สอน
เออ อ๋อพอเรียนพอเรียนพอเล่นแล้วก็สนุกดี
พอเรียนพอเล่นแล้วก็เออ แรกๆสนุกหลังๆที่หยุดไปเพราะว่าขาหนีบดำมากฮะ
เออเออ เข้าใจ มาถึงเรื่องทรงผม
ฮะ
ทรงผมนี่มันตัด หรือว่าทำสีอย่างเงี้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เข้าวงการเหรอหรืออะไร
ก่อนพี่แม่
เหรอ
ก่อนเข้า
อ๋อก็เป็นสีทองอย่างนี้มาแล้ว
คืออย่างนี้พี่แม่ตอนเรียนมัธยม
เออ เออ
เริ่มจากแม่แม่เป็นคนชอบทำสีผม
อ๋อแม่ทำ
ทุกปิดเทอมเนี่ยก็จะให้แม่ช่วยกันทำสีผมนุ้ย
อ๋อ
ก็ก็จะมีสีแดงสีมาฮอกกานีเขียวขี้เป็ดนู่นนี่อะไรว่าไป
เออเออ ลงที่หัวล
ลงูที่หัวลูกคนนี้
ก อ๋อ
จนมาทำงานโชคดีทำงานแกรมมี่แกรมมี่คือแต่งตัวอะไรก็ได้ทำผมอะไรก็ได้
เออเออ อ่ะ เอาเต็มที่
อ่านะฮะก็เลยไปไปสยามปุ๊บก็ไปทำเข้าร้านก็บอกพี่จะทำยังไงดีให้มันเป็นแบบสีสีควันบุหรี่
โอ
สีเป็นแบบว่าเทาๆเป็นแบบอะไรเงี้ย
้ เออเออ
น้องน้องต้องกัดสีผมก่อน
ให้เป็นขาว
ถ้าน้องไม่ล้างสีผมมันทำสีอื่นไม่ได้
ใช่ไหมก่อนจะเติมสีมันต้องทำให้เป็นขาวก่อน
ใช่ฮะก็เลยบอกอ่ะพี่จัดเลยทำเลยนะก็ล้างออกมาเป็นสีขาว
อุ้ยตาย
พอขาวเสร็จปุ๊บ
แล้วเป็นไง
พอนางลงเป็นเป็นสีบอลบอลเทาๆปุ๊บ
เออ
มันเปลี่ยนไปเลยพี่แม่
เออเออ
พอก้าวขามาจากร้านปุ๊บพี่เชื่อไหมว่า
มันไง
คนทั้งสยามอ่ะ
เออ
หันมามองเป็นตาเดียวกัน
ก็ควรอะค่ะ
คือที่มองเพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครทำเลย
เออเออ
และนุ้ยก็เป็นคนที่แบบถ้าคนเดียวก็ไม่มั่นใจมาก
เออเออ
แล้วก็เดินเดิน
มีคนมองตลอดเวลา
อุ้ยทำไมมีคนมองตลอดเวลา ก็รีบขึ้นรถแล้วกลับเลย
เออ
หลังจากนั้นมา
เป็นไง
คือตอนนั้นทำข่าวอยู่เป็นนักข่าวบันเทิง
เออเออ เออเออใช่ใช่
นุ้ยจะชอบยืนอยู่ข้างๆดาราเพราะว่าเวลาเรายื่นไมค์ปุ๊บเราก็จะหูเราจะฟังข่าวไปด้วยเราจะได้เอามาตัดง่ายๆใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า ได้ยิน เออเออเออ
ช่วงนั้นก็ไปยืนข้างๆดารา
เออ
คนก็เริ่มทักเรา
เออ
น้องน้องคนนี้
เออเออ
ไปสัมภาษณ์ดารามาใช่ไหมอ่ะ
อ๋อคนเริ่มรู้จัก
พี่จำได้
เออ
ยืนอยู่ที่สักประมาณเดือนเดียวเท่านั้นแหละพี่
เป็นไง
ตากล้องทุกสำนักไล่อีนุ้ยออกไป ออกไป
อ้าว
บอกว่าคนไม่มองดาราคนมองสีหัว
แย่งซีน
แย่งซีนเขา
นุ้ยแย่งซีนดารา
ก็เลยแบบว่าก็ต้องหลบจากข้างๆต้องไปนั่งข้างล่าง ยื่นไมค์อย่างเงี้ยฮะใช่
อ๋อ เออ แต่การทำสีผมของคุณก็ทำให้คุณโดดเด่นเพิ่มเติมจากความสามารถที่คุณมี
คนจำได้
เป็นเอกลักษณ์
คนจำได้พี่มดดำจะเรียกอีนุ้ยหัวทอง
เออ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็รู้ละ
แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลมาด้วยนะฮะ
รางวัลอะไรคะ
รางวัลจาก Hair World
อุ้ยจริงว่า
จริงครับพี่
เออเราทำจนได้นะ
เป็นรางวัล ผมที่มีเอกลักษณ์
ก็ควรอ่ะคุณเหมาะสมอ่ะ
คือต้องขอบคุณ Hair World ด้วยนะฮะคือ
เออ
ผมจะร่วงหมดหัวแล้วพี่เพิ่งจะมาให้นุ้ยเนี่ย นึกออกไหมฮะฮะ
เอานะ อย่างน้อยๆเขาก็ให้นุ้ยเนี่ยมีคนสงสัยคุณมากเลย
ฮะ
เป่าประกาศหรือคนชอบพูดกับคุณแซวกับคุณว่าคุณเป็นดีเจที่ยังรักษาพรหมจรรย์อยู่ มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกกล่าวกันให้รู้ในวงกว้างนะ เออว่าเรายัง พรหมจรรย์อยู่
พรหมจรรย์บริสุทธิ์อยู่
เออคุณยังบริสุทธิ์อยู่
ผุดผาดผุดผ่อง
คุณไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
เอางี้แล้วกันพี่ ไปรายการไหนก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนี่ให้กับรายการกาละแมเลยนะฮะ
คุณจะทำอะไร
แหวกดูได้เลยครับพี่
แหวก อ่ะ เอาเป็นว่า ดิฉันรับคำท้าเอ้าเธอมาดีเจมา ออฟเชอร์
พี่
เดี๋ยวเธอจะเหงาเธอมาแหวกดูซิ
พี่ดูสิเขายังลังเลเลยอ่ะ
ลังเลอะไรมันลุกแล้ว
คนไม่ใช่พระอิฐพระปูนพี่แม่เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครเอาเท่านั้นเอง
แล้ว หนุยเราก็ถล่มตัวหรือเปล่าคือคุณไม่มีคนเข้ามาในชีวิตเหรอ
จริงๆก็งงอยู่นะฮะเพราะว่านุ้ยก็ส่องกระจกที่บ้านมีกระจก
เออ เออ
แล้วก็ดูว่าหลักฐานแล้วก็อยู่ทนโทษตรงนี้
เออคุณก็สวย
ว่าเราก็ดูดีขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีใครเอาอ่ะพี่
เออ การรักษาพรหมจรรย์มันมันมันสำคัญขนาดไหนสำหรับชีวิตคุณอะ
มันเป็นของมันเองมันอยู่ดีมันก็หวงแหนขึ้นมาเองอย่างเงี้ยพี่แม่
คุณคิดตั้งแต่เด็กเลยไหม
ตั้งแต่เด็กๆบอกแม่โดยที่ยังไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยว่าความคำว่าแต่งงานคืออะไรแต่บอกแม่แล้วแม่ จะไม่แต่งงาน
อ้าว
แล้วแม่ก็สปอยบอกโอ้อย่าไปแต่งอย่าไปเติ่งมันเลยอยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ้าวเหรอ อ๋อแม่ก็เอออวยไปด้วยเลย
อ๋ออเหมือนแบบว่าแม่คงคิดว่า ลูกก็คงยังเด็กๆคงไม่รู้เรื่องอะไรละมั้งก็แบบเออเออออกับลูกไป
ทุกวันนี้แม่รู้เรื่องการรักษาพรหมจรรย์เราไหม
แม่รู้นะนี่ว่า
เออ
แม่รู้ฮะ
แม่ภูมิใจไหม เคยถามไหม
แม่ห่วง
อันน่ะ
แม่ห่วงด้วยล่ะ
นี่ไง
คือแบบว่าจะไปไหนมาไหนจะอยู่ตรงไหนนุ้ยไม่เคยนอนค้างบ้านใครเลย
เออ อ๋อกลับบ้านทุกครั้ง
ต้องกลับบ้านตลอด
อ๋อ
แล้วถ้าไปไหนแล้วแม่จะเป็นกุศโลบายของแม่คือให้อยู่กับพี่ชาย
เออ
และพี่ชายก็ตัวดี
ทำไม
ถ้ากลับดึกนิดหน่อยนี่รุ่งเช้าแม่รู้
อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะเป็นแบบนี้คือแม่ห่วงมากบางทีอยากจะใช้ชีวิตเสี่ยงๆดูบ้าง
อ๋อ อ๋อ เสี่ยงเสี่ยง ให้ได้มีคน ให้ไปที่แบบมืดมืดดึกดึกให้มีคนคราบพรหมจรรย์เราไปบ้าง
ก็ปลอดภัยตลอด
เอางี้นะเอาพูดตรงๆแบบคนเป็นเพศอย่างคุณส่วนใหญ่นะผู้ชายทิ้งร้องไห้ต้องเสียเงินให้เขาบ้างหรืออะไรเงี้ยโดนหลอกบ้างแบบ คุณเคยโดนอะไรอย่างนั้นไหมแล้วหลังจากการออก Insanity แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นในเมืองไทยก็ว่าได้นะที่ทำให้ ที ยี่สิบห้า หรือ ที ยี่สิบห้า มันฮิตกันอะ เอางี้นะเอาพูดตรงๆแบบคนเป็นเพศอย่างคุณส่วนใหญ่นะผู้ชายทิ้งร้องไห้ต้องเสียเงินให้เขาบ้างหรืออะไรเงี้ยโดนหลอกบ้างแบบ คุณเคยโดนอะไรอย่างนั้นไหม
โอ้ไม่มีใครได้กินเงินนุ้ยฮะ
หรอ หรอ
ไม่มี
ไม่เคยเปย์ให้ผู้ชายใส่ซองผู้ชาย
ไม่มี โอ้ยเพื่อนจะยืมเงินเนี่ย
เออ
ตัดเพื่อนตัดฝูงกันเลยนะฮะบอกเลย
ขนาดเพื่อนก็ไม่ให้
บอกเพื่อนว่าถ้าเราอยากยังอยากเป็นเพื่อนกันอยู่อ่ะอย่ามาพูดถึงเงินถึงทองนะ
เออเออ อ้าวก็จริงนะ
เพราะตอนจะยืมเนี่ยมันเป็นเพื่อนเรามันสนิทสนมมันโทรหาติดตลอดแต่พอเราจะเอาคืนเนี่ยมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ไงพี่
เออ ไม่รู้ไง การรักษาพรหมจรรย์มันเกี่ยวกับความเชื่อส่วนตัว
ไม่เคยพูดถึงเรื่องพรหมจรรย์อะไรนานขนาดนี้เลยนะฮะ
เออฉันอยากรู้ฉันอยากรู้ฉันชอบเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับความเชื่อส่วนตัวอะไรของเราไหมนุ้ย
เชื่อ
อืม
เชื่อแบบที่ไม่อยากไม่อยากเล่าเพราะมันเป็นความเชื่อแบบว่า เป็นความเชื่อของเราเองอะพี่
อ่ะยังไงยังไง
ไปดูดวงเปิดไพ่ขึ้นมากี่ไพ่เขาบอกว่าการเปิดไพ่หมายความว่าเปิดเจออะไรแสดงว่าคุณกำลังคร่ำเคร่งลึกคิดอยู่กับแต่เรื่องนั้น
อืม อืม การ อ่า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 
ซึ่งทุกครั้งที่เปิดไพ่มาจะเจอแต่เรื่องงานแล้วเราก็แล้วก็คนมีคนดูนุ้ยไว้
อ๋อ เออ
ว่าแบบว่าเนี่ยรู้ไหมว่า ดวงคุณเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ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 แต่ถ้าวันไหนที่คุณขาดปุ๊บคุณก็จะค่อยๆลงปึ๊บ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 อย่างนี้ทันที
เออ อ๋อถ้าพรหมจรรย์ขาดดวงความรักไอ้ดวงความงานตกทันที
เขาดูแม้กระทั่งบอกว่าเก็บเงินให้เท่าที่ตัวเองพอใจแล้วค่อยเสียตัว
โอ้โห
จริงๆพี่แม่เขาบอกเก็บเงินเอาเท่าที่ตัวเองพอใจคิดว่าพอแล้วแล้วค่อยเสียตัว
เออ โอ้วันนั้นโอ้ฉันจะฉันจะเฝ้ารอวันนั้นน่ะ แล้วคุณทำอะไรอ่ะแฟนคุณก็ไม่มีคุณทำงานทำงานเสร็จแล้วคุณไปไหนทำอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนอยู่แต่ห้อง
เหรอ
อยู่แต่ห้องเป็นนางห้อง
ทำงานเสร็จกลับบ้านทำงานเสร็จกลับบ้าน
เมื่อก่อนโดดเรียนกลับบ้านเลยนะพี่แม่
ฮะอยากอยากอยู่บ้านแม้กระทั่งต้องโดดเรียน
ใช่ฮะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
แม่ไม่เคยต้องห่วงนุ้ยเลยเพราะนุ้ยอ่ะสมมุติว่าเขาไปเรียนไปรอดอกันอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่า
เราหยุดได้ครึ่งวัน ไปทำกิจกรรมอะไรก็ว่ากันไปแต่เราโดดปีนรั้วอย่างเงี้ย แล้วก็กลับบ้าน
อันนั้นคุณไม่อยากเรียนรอดออยู่แล้วป่ะคะคุณ
ไม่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 ฮะใช่อันอันส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าหมายความว่า
เออ
ในขณะที่เพื่อนจะต้องอาจจะโดดเรียนไปเล่นเกมเล่นคอมพิวเตอร์
เออ แต่เรากลับบ้าน
เรากลับบ้าน
โดดเรียนเพื่อกลับบ้าน
กลับบ้านตลอดฮะ
ทำไมคุณทำอะไรที่บ้านน่ะทำไมทำไมถึงชอบอยู่บ้าน
เป็นติดเป็นโรคติดบ้าน
เออ
เป็นโรคติดบ้านแล้วก็รู้สึกว่าแม่แบบอยู่กับแม่แล้วโอเคมีความสุขเพราะแม่ก็
เออ อ๋อ
spoil เรา เรียนมต้นอย่างเงี้ยแม่ก็ขับรถไปรับกลับมาถึงแม่ก็จะมีอาหารการกินอะไรรอต้อนรับลูกที่ลูกแบบว่า
อ๋อ
เห็นลูกแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเมื่อคุณอยู่ที่บ้านคุณมีความสุข
มีความสุขแต่หลังๆพอเริ่มมาหลังๆพอเจอเพื่อนเจอกลุ่มแก๊งที่แบบว่านุ้ยเป็นคนใช้ชีวิตยากเช่น
เออ อ่าอ่า เออเออ
จะนอนที่อื่นก็ยากนอนกับคนอื่นก็ยาก
เออเออ เออ
จะจะกินจะอยู่ถ้าเด็กๆจะไปไหนเนี่ยฮะกระเป๋าสามใบนี่คือไม่พอ
อ๋อเหรอ
เพราะหอบทุกอย่างที่ตัวเองต้องใช้ที่บ้านใช้อะไรหอบลงกระเป๋าแล้วเอาไปหมด
หอบไปหมด ที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มต้องอันเดิม
เอาไปหมดพี่แม่จริงๆ
อ๋อเหรอคุณเป็นคนแบบนั้นเหรอ
เป็นคนแบบนั้น แต่พอโตขึ้นมาเรามีความรู้สึกว่าเออเราเราเราลองเปลี่ยนชีวิตให้ดูง่ายๆขึ้นหน่อยไหม
เออ เออเออ
ก็ลองแบบว่าเออพอเปลี่ยนมาง่ายๆก็มันก็อยู่ได้
ก็โอเคนะนอนหมอนอื่นก็นอนได้
ได้ ฮะเมื่อก่อนจะไปทีหมอนเราจะต้องมีแบบเป็นผ้าของเราเองเพื่อจะไปปูหมอนเขาเพราะเรากลัวสิวจะขึ้น
อ๋อ อ๋อไม่อยาก ไม่นอนทับคนหมอนอื
ไม่นอนทับหมอน่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ดัดจริตเนาะ
น เออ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 เข้าใจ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  ดิฉันก็เคยเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องปรับตัวต้องปรับตัว
เป็นไหมฮะ ต้องปรับตัวแต่พอเราตอนหลังปรับตัวได้แล้วเราเจอกลุ่มเพื่อนที่มันมันพอดีกับเราเราก็จะเริ่มออกเที่ยว
เออ อ๋อ
ไปเที่ยวเราก็จะมีวางแผนสองเดือนล่วงหน้าว่าเดี๋ยวเดือนนี้เราจะไปนี่เดี๋ยวเดือนนี้เราจะไปนี่ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเข้าใจละเพราะฉะนั้นงานอดิเรกของคุณนอกเหนือจากคุณไม่มีแฟนไม่มีความรักก็ไม่ได้เป็นอะไรคุณก็ยังมีกลุ่มเพื่อน
ใช่ฮะหรือไม่ก็ไปปล่อยปลา
ที่ ฮะ
ไปปล่อยปลา
อ๋อนี่คืองานอดิเรกที่ชอบของคุณ
ไปให้อาหารปลา
อ๋อเหรอ
ไปนวด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าไปแบบ วันๆก็อาจจะไปทำเล็บบ้างหรือว่า
เออ
ทำฟันเข้าสถานเสริมความงามอะไรเงี้ยพี่แค่นี้ก็
ก็หมดเวลาแล้วเนาะ
ก็มีความสุขแล้ว
เรียกได้ไหมว่านุ้ยเป็นคนไม่เหงา
เหงาไหมเรามีวิธีการบำบัดตัวเอง
เออยังไง
ก็ก็อย่างที่ไปนู่นมานี่แหละฮะ
เออ
แค่เราขับรถออกจากบ้านปุ๊บ
เออ
เราก็รู้สึกสบายแล้วพี่พี่แม่
เอาแล้วเมื่อก่อนเราชอบอยู่บ้านไง
ใช่นั่นคือนั่นคือสมัยก่อนในตอนนั้นแต่ตอนนี้เราเรามีความรู้สึกว่าเออการได้ออกไปอ่ะมันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
อ๋อไม่ก่อน ออกไปแบบไม่ต้องทำงาน
ฮะใช่
อ่า
ใช่ วนแค่นี้พี่อยู่ดินแดง
เออ เออ
วนลาดพร้าวกลับวิภาวดีอ้อมมาดินแดงสบายใจแล้ว
เออ แค่นี้ ไม่ได้ขับไปไหนไม่ได้ลงด้วย
ไม่ได้ไปไกล
ไม่ได้ลงจากรถด้วย
แม่ฮะ
ขับรถวนเล่น
ใช่
มีความสุข
ใช่
เออเออเออดิฉันชอบความสุขของคุณน่ะคุณมีความสุขกับเรื่องง่ายๆอยู่บ้านก็มีความสุขวนรถออกมาแค่หน้าบ้านคุณก็มีความสุขแล้ว
ฮะ
คุณมีเรื่องเครียดไหม
จริงๆแล้วเป็นคนเครียด
อ้าวเหรอพอบอกเครียดปุ๊บเครียดเลย
เครียด คนจะเห็นหัวเราะเป็นคนที่อยู่กับคนอื่นแล้วชอบ entertain
ทำให้คนมีความสุข
ทำให้คนมีความสุขแต่พอเราอยู่กับตัวเองแล้วเราบางทีเราก็ไม่อยากจะคุยกับใครเหมือนกันนะพี่แม่
เออ อ่ะอันนั้นก็เป็นค่ะคุณ
เป็นใช่ไหมฮะ
อาชีพอย่างเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยพูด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 กลับบ้านไม่พูดแม้แต่แอะเดียว
พี่ชายพยายามจะเล่าสื่อสารยกมืออย่างนี้จุด
เออ
วันนี้พูดเยอะมากแล้ว
เออเออ
ขออยู่แบบนิ่งๆได้ไหม
เขาอยู่เงียบๆนะ
ใช่เป็นแบบนี้พี่เครียดก็ไม่ได้เครียดเรื่องอะไรเครียดเรื่องงานอย่างเดียวจริงๆจะเครียดเรื่องงานเท่านั้น
เออ เออเข้าใจ ทำไมอ่ะทำไมเครียดทำไม
บางทีแบบมันไม่ได้ดั่งใจพี่แม่หรือว่าบางทีเราเรารู้สึกว่า
เออเออ
มันไม่ใช่หรือจุดนี้อาจจะไม่ใช่จุดของเราที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้น
อ๋ออ่าอ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเก็บมาคิดว่าเพราะอะไร
เออเออ เออ เออ
หรออย่างนั้นหรอ
อ๋อ
แบบนี้อะไรเงี้ย
เออคุยกับนุ้ยแล้วได้รู้จักนุ้ยในอีกหลายแง่มุมนะ นุ้ยจ๋าแล้ววันนี้ที่เราทำงานมาทุกวัน
ฮะ
เก็บเงิน
เก็บเงิน
แล้วความสุขของการที่เราได้มีชีวิตแบบยังรักษาพรหมจรรย์อยู่มันคืออะไรอ่ะ เออ
ความสุข <laughs> พี่เอาตรงๆไหมมันก็ไม่มีความสุขอะไรมากมายหรอกกับการถือพรหมจรรย์เนี่ย
เออ แล้วเหรอเหรอเหรอ ตกลงแล้วความจริงก็คืออยากจะอยากให้ใครคราบพรหมจรรย์เราไปสักทีอะเหรอ เออนุ้ยความจริงไหม
ไม่รู้เป็นคนสับสนในตัวเองเหมือนกันนะพี่บางทีก็มันก็มีกำแพงแต่บางทีมันก็
อยากจะทลายกำแพงเหลือเกิน
เออทำลายกำแพง
นุ้ย การคราบพรหมจรรย์อาจจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง ที่มากกว่าการขับรถวนออกมานอกบ้าน เออ นี่เป็นชีวิตของของดีเจอีกหนึ่งคน
เป็นชีวิตสับสน
เออ
ของนุ้ย
เออ
ที่ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี
เฮ้ยนี่เส้นลายมือเธอขาดนะเนี่ย
ขาดฮะ
เออตบตายนะคะคุณ
ไม่ได้เลยอันนี้มีปัญหาใช่มีปัญหากับนุ้ย
เออเออ เออตบตายนะจ๊ะ
อารมณ์รุนแรงขึ้นขึ้นสุดอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเหรอ อุ๊ยฉันไม่อยากคิดถึงวันนั้นเลยอ่ะ เธอวันที่เธอได้มีเงินทองจนพอใจแล้วอ่ะ โอ้โหอารมณ์รุนแรงนะคะคุณอย่าลืมนะคะ อ่ะวันนี้เราได้รับคำตอบแล้วว่าหนูยังเป็นดีเจที่ยังรักษาพรหมจรรย์อยู่แล้วเขาก็มีเหตุผลของเขาและที่สำคัญ
ฮะ
ความสุขของคนคนหนึ่งมันมีได้หลากหลาย
อืม
ได้หลายรูปแบบ
ฮะ
นุ้ยก็มีความสุขแบบที่
ในแบบของนุ้ย
ถูกต้อง
แบบนี้ซึ่งบางคนก็ไม่เข้าใจ
อืม
ความขึ้นขึ้นลงลงความแปรปรวนของนุ้ยชอบไม่ชอบเดี๋ยวชอบเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่นี่ก็คือชีวิตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่นุ้ยมาคุยกันนี้ทำให้เห็นเลยว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องมีชีวิตเหมือนกัน
ฮะ
ทุกคนไม่จำเป็นต้องว่าเป็นแบบนั้นสิดีอ้าวเป็นเหมือนคนนี้สิใช่ ชีวิตคุณคุณลิขิตชีวิตตัวเองและที่สำคัญคุณรู้จักตัวเองดีที่สุดเหมือนที่นุ้ยได้รู้จักตัวเองค่ะขอบคุณมากค่ะดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิสมพรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพี่แม่ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะคุยกับคุณหมอที่ผ่าตัดโรคหัวใจแต่คุณหมอเกือบไม่รอดเพราะคุณหมอก็เป็นโรคหัวใจสักครู่ค่ะ